ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ เราจะมารีวิวนะครับผม โบอาแฮนค็อก6ดาวนะครับ อันนี้เวล152นะครับ ผมยังไม่ทำเวลตันนะ ถ้าเวลตันน่าจะโหดกว่านี้นะครับผม ปีเป็นตัว นะเป็นตัวละครจากตู้ Stardust นะของ แบนเนอร์คิริโตะ ซึ่งสมัยนั้นผมก็แบบไปสุ่มมานะครับ แล้วได้เลยนะครับผม นะครับซึ่งผมก็ทำเป็น6ดาวแล้วนะครับ โอเคนะ ไม่เสียดายอยู่ตรงนึงว่ามันไม่มี blessing แล้วก็ เดี๋ยวมีน้องสงสัยว่าเอ้ยพี่เอาลูพี่รีวิวแฮนด์ก็เลยพี่ต้องเอาลูฟี่ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวน้องก็จะรู้เองครับว่าทำไมถึงผมเอาลูฟี่ไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน เกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว นะครับส่วนใครที่รอคลิปไอ้ปั้นลิงกัตลี่นั้นน่ะ ก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เพราะว่าผมมาไหวแค่ hard คือผมว่าจะหา skin ด้วยแต่ผมมาไหวแค่ hard ไง แล้วทีเนี้ยผมอยากได้ แล้วทีเนี้ยการที่มันจะได้อะก็ต้องลง impossible เพราะว่าถ้าเกิดลง hard อะมันมีโอกาส drop โคตรน้อยเลยทุกคน ส่วนใหญ่ hard อะมันจะ drop แต่ skin mythic ครับ มันจะไม่ค่อย drop skin ไอเนี่ย skin มันจะไม่ค่อย drop skin Cosmic ก่อนโอเคครับโบไอเขาค่าวางเริ่มต้นเนี่ย500นะ นี่มีแบบดูส่องสว่างธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่านะ เป็นไง เปิด เป็นการยิงหัวใจนะครับ ใส่ศัตรูนะ เป็นการยิงหัวใจ นะครับ เป็นตัวธาตุไฟนะครับ วางพื้นตีกาว damage อยู่ที่ 11,700นะครับโจมตีทุก8วิระยะ50นะ ตีแอร์หรือเปล่านะตัวนี้ ทำไมวงเป็นอย่างไรวะ เนี่ยโอ้โห เอ้ยทำไมวงมันเพี้ยนๆวะ ขั้น3มี skill ใหม่นะครับ อัพ2,500ชื่อว่า Love Beam damage อยู่ที่ 136,000โจมตีทุก8วิระยะ70เป็นตัวของที่ตีช้ามากๆนะแต่ว่าบาโซโลมิวคุมะแต่คุมะเนี่ยตึงสุดช้าชิบหาย โอ้ skill นี่ไงเมโรเมโรเมโร ตอนนี้ผมเปลี่ยน blessing แล้วนะทุกคน เป็นใส่ของโทจินะฮะ นี่ โอเคครับ 7,500 13,000 17,000เพิ่ม damage แล้วขั้นสุดท้ายครับ ใช่ป่าวะ เออขั้นสุดท้ายครับ1,300,000ครับ จะมี skill กดนะ ผมจำได้เพราะว่ามันบอก ability love love ability นะครับ โอเคครับ อัพแต่ damage ที่2,360,000โจมตีทุก8วิระยะ 95 นะครับ skill love love เนี่ย ถ้าเกิดเรากดปกติอะ skill นี้นะครับ ถ้าเรากดแล้วเนี่ยจะเป็นการหยุดเวลาทั้ง map นะ เป็นหยุดเวลาใหญ่ด้วย แต่ว่าบางคนเนี่ยกดอาจจะกดแล้ว แล้วมันกดไม่ได้ เพราะว่านะครับ ใช่ครับ เราต้องใช้ลูฟี่นะ แล้ววางลูฟี่ตำแหน่งตรงไหนก็ได้ครับ วางตรงไหนก็ได้นะ ใช้ตัวอะไรก็ได้ครับ จะใช้3ดาวก็ได้สี่แต่ผมไม่มีครับ ผมก็เลยจะใช้เป็น7ดาวนะ แล้วก็เดี๋ยวน้องสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่มีลูฟี่ร่างนี้นะครับ ก็เกียร์5นั่นแหละนะครับ แค่ใส่ skin แค่นั้นเลย เฮ้ยแต่ skin นี่ผมว่าเท่นะโอ้โคตรเท่ ดูดิ เกียร์อีวิว ผมชอบตรงที่เขาใส่คำว่าเกียร์อีวิวครับ เราวางเราไม่ต้อง up ก็ได้นะครับ วางตรงไหนก็ได้ผมจะวางตรงนี้ใช่ปะ มันจะหยุดเวลาใหญ่นะทุกคน ปามอนมาก่อน อยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ กดครับ กดได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมนะครับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยหยุดเวลาได้นะครับ ตัวนี้สามารถหยุดเวลาได้นะ เห็นว่า หยุดเวลานานด้วยทุกคนโคตรนาน แต่กดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็เหมือนกับตัวอื่นนั่นแหละเพราะหยุดเวลาใหญ่มันก็ต้องกดได้ครั้งเดียวอยู่ทุกตัว นะครับผม ใช้เงินเท่าไหร่วะในการอัพ เดี๋ยวผมดูก่อน ครับ ใช้เงินเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคนะครับ แต่น่าจะใช้ถูกอยู่นะ น่าจะ2 ล้านหรือเปล่าวะ อาจจะ2 ล้านไม่แน่ก็ล้าน 3แบบมีเศษเศษอะไรแบบนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลยดีกว่านะ 1,500 2,500 7,500บวก 13,000แล้วก็ 17,000บวก1,300,000ตัวหนึ่งนะครับ จะใช้เงินอยู่ที่10,000เฮ้ย ไม่ดิ1,341,500นะครับ อันนี้คือตัวแบบปกตินะ อันนี้ส่วนตัวในอันนี้ตัวใน raid นะครับผม เป็นตัวถ้าเป็นใน raid นี่คือถูกมะตัวถูกนะ ใช้แค่ ถ้าเป็นตัวใน raid ใช้แค่41,500เองเลย ตัวใน raid ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ใช้ได้นะ มันเป็นตัวไม่ตีแอร์นะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ damage เป็นแสนเลยเนี่ย โอ้น่าจะเล่น raid เกี่ยวกับ raid พืชอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ ตัวก็ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเค นะ เรามาเริ่ม buff ดีกว่าครับอันเราเริ่ม buff ของอุราฮาระนะ buff ของอุราก่อน โอเค ครับตัวแบบ อัพเต็มนะครับ จะอยู่ที่ damage อยู่ที่8,270,000นะครับ ระยะ114ส่วนตัวใน raid นะครับตัวใน raid นะ damage ที่2,500,000มันดูอะไรยากอ่ะ โอ้โหคือมันต้องพูดเร็วๆนะ damage ที่2,500,000ครับ ระยะ84นะ แต่ถ้าเกิด buff จูฮาบัสระยะยังไงต้องเท่ากันครับผม Buff จูฮาบัสกันเลยดีกว่าก็ buff 300%เฮ้ย เขาปรับมี blessing แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องลองใส่ละ เฮ้ยมี blessing แล้วอ่ะปู่ยามาก็ต้องมีเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวตอนนอกเกมเดี๋ยวผมลองไปใส่ดูครับ โอเคนะ ตัวขั้นอินนะครับจะอะไร damage อยู่ที่9,450,000นะครับ ตัวขั้น raid damage จะอยู่ที่2,850,000ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ หลักล้านแบบ ถ้าเกิดว่าผมทำเวลตันอะ10 ล้านมีถึงครับ เพราะว่า ของผมอะเวลมันยังไม่ตันไง ผมแค่เวล152ครับ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ bye ครับผม